สวัสดีครับกับผมอาจารย์ธรรมนำเสนอกราบสวัสดี แฟนเพจที่รักทั้งทางช่อง YouTube Channel และช่อง Facebook Fanpage ช่วงนี้เราหยุดเรื่องเล่าไว้สักระยะหนึ่งนะครับ วันนี้อาจารย์ธรรม จะมานำเสนอพุทธคำทำนายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทำนายทายทัก ว่าจะตรงกับพวกเราชาวพุทธอย่างไร ทุกวันนี้กระแสค่านิยม ความเหลื่อมล้ำ คุณธรรมและศีลธรรมมันเสื่อมโทรม ทุกวันนี้พระพุทธศาสนาเริ่มเสื่อมเริ่มคลาย จะมีลัทธิต่างๆ เพื่อหาผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตนเอง สิ่งนี้นะครับที่อาจารย์ธรรมนำเสนอตระหนักถึง สิ่งต่างๆ เพื่อจะให้เราชาวพุทธได้ตระหนักถึงคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่อาจจะยังไม่เสื่อมคลาย ถ้าผู้ใดศรัทธาแล้วไซ ก็จะมีแต่ความดีไปถึงมรรคผลนิพพานได้เร็วยิ่งขึ้น สิ่งนี้นะครับที่อาจารย์ธรรมตระหนักถึง คุณธรรมศีลธรรมและจริยธรรม ศีลเจริญภาวนา คือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเราชาวพุทธ ทุกผู้ทุกคน วันนี้อาจารย์ธรรมจะมานำเสนอพุทธคำทำนาย 16 ประการ ว่าจะตรงกับยุคนี้สมัยนี้ไหมครับ สุบินนิมิตข้อที่ 1 มีโคดำล่ำสัน 4 ตัว วิ่งมาทั้ง 4 ทิศ ด้วยอาการเกรี้ยวกราด ประหนึ่งว่าจะชนกัน พอมาใกล้กันต่างหยุดชะงัก ไม่ชนกัน แล้วต่างก็ผละหนีจากกันไปคนละทิศคนละทาง พระตถาคตได้ทำนายทายทักว่า อนาคตต่อไปภายภาคหน้า จะเกิดภัยธรรมชาติ ฝนฟ้าจะไม่ตกต้องตามฤดูกาล จะมีเมฆฝนดำทะมึนตั้งท่าจะตก แต่ก็ไม่ตก ตั้งท่าจะมาแต่ก็ไม่มา จะเกิดความแห้งแล้งไปทั่วทั้งแผ่นดิน ข้าวกล้าในนาพืชผลจะเสียหาย ไม่มีน้ำจะบริโภค ผู้คนและสัตว์จะอดอยากล้มตายเป็นจำนวนมาก สุบินนิมิตข้อที่ 2 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินนิมิต เห็นต้นไม้นานาชนิด ยังไม่ทันจะใหญ่โตพอที่จะมีดอกมีผล แต่ต้นไม้นั้นเต็มไปด้วยดอกและผล จนกิ่งก้านสาขาจะรองรับดอกและผลนั้นไม่ไหว พระตถาคตได้ทำนายทายทักว่า อนาคตต่อไปภายภาคหน้าโน้น กุมารีที่มีวัย ยังไม่สมควรจะมีสามี แต่กุมารีนั้นอยากจะแต่งงานให้เป็นครอบครัว เพราะมีความกระสันใฝ่ฝันในราคะตัณหา ใจมีความกำเริบ ในกามคุณ มีความยินดีในรูปรสกลิ่นเสียง เป็นอย่างมาก มีความอยากได้ในกามารมณ์ แห่งความรักความใคร่ จึงได้แต่งงานกันตั้งแต่อายุยังวัยเด็ก ถูกต้องตามประเพณีนิยม และไม่ถูกต้องตามประเพณีนิยม บางคนมั่วสุมกันไม่มีความละอาย เยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน เมื่อตั้งครรภ์ขึ้นมา ก็จะหาวิธีฆ่าลูกในท้องของตนเอง จึงเป็นบาปเป็นกรรมต่อไปในภายภาคหน้ายิ่งนัก เด็กบางคนยังมีพ่อแม่เลี้ยงดูอยู่บ้าง แต่เด็กบางคนพ่อแม่เลี้ยงดูไม่ไหว จึงต้องปล่อยปละละเลย ให้ออกมาขอทานกินตามลำพัง เป็นเด็กเร่ร่อนและจรจัด ไม่มีพ่อแม่ ไม่มีตระกูล ไม่มีการศึกษา สุบินนิมิตข้อที่ 3 พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงสุบินนิมิตเห็นแม่โคทั้งหลาย พากันดูดกินนมจากลูกของตนเอง พระตถาคตได้ทำนายทายทักว่า ต่อไปภายภาคหน้า พ่อกับแม่ทั้งหลายจะอาศัยอยู่กินกับบรรดาลูกๆทั้งหลาย จะออกจากบ้านไปทำงาน หาเงินมาเลี้ยงดูพ่อแม่ หากลูกให้กิน ก็ดี หากลูกทอดทิ้งไม่เลี้ยงดูก็จะลำบากตกทุกข์ได้ยาก สุบินนิมิตข้อที่ 4 พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงสุบินนิมิตเห็นฝูงคนทั้งหลาย พากันจับลูกโคตัวเล็กๆเข้ามาเทียบเฟียน เพื่อลากล้อเฟียน เมื่อลากไปแล้วไม่ไหวก็จะพากันเฆี่ยนตี พระตถาคตได้ทำนายทายทักว่า อนาคตต่อไปภายภาคหน้าโน้น คนทั้งหลายจะพากันนิยมเอาเด็กๆที่จบปริญญาใหม่ๆมารับข้าราชการแผ่นดิน บริหารการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง อันเป็นงานที่หนักถึงจะมีความรู้อยู่ แต่เด็กๆนั้นก็ยังขาดประสบการณ์ ขาดความสามารถ ขาดความรอบรู้ ขาดความรอบคอบในการบริหารเศรษฐกิจ การเมืองและสังคม จึงเกิดความผิดพลาดล่าช้าไม่ทันต่อเหตุการณ์ สุบินนิมิตข้อที่ 5 พระเจ้าปเสนทิโกศล สุบินนิมิตเห็นม้าตัวเดียว หัวเดียว มีสองปาก สามารถกินหญ้าได้ทั้งสองปาก ไม่รู้จักอิ่ม ไม่รู้จักพอ พระตถาคตได้ทำนายทายทักว่า ต่อไปภายภาคหน้า ผู้มีหน้าที่ตัดสินคดีความต่างๆ จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโง่เขลาและฉ้อฉล ใช้กลอุบายเล่ห์เหลี่ยม เอาค่าจ้างรางวัลจากคู่กรณีทั้งสองฝ่าย การวินิจฉัยคดีความจึงขาดความยุติธรรม สุบินนิมิตข้อที่ 6 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินนิมิตเห็น มีหมู่มนุษย์ ถือถาดทองคำอันมีค่ามหาศาลไปวางไว้ให้สุนัขจิ้งจอกถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะใส่ พระตถาคต ได้ทำนายทายทักว่าอนาคตต่อไปภายภาคหน้าโน้น กลุ่มคนที่โง่เขลาเบาปัญญาทรามจะเอาพระธรรมคำสอนของเรา ตถาคตไปให้ลัทธิต่างๆเหยียบย่ำทำลาย แล้วถ่ายทอดลัทธิเขาเอาคำสอนของเขาที่สกปรกโสโครกด้วยกิเลสตัณหามากลบเกลื่อนในคำสอนของเราและดัดแปลงแก้ไขคำสอนของเรา ให้เข้ากันกับลัทธิเขา แล้วประกาศว่าคำสอนของเราตถาคตเป็นส่วนหนึ่ง ในลัทธิของเขา ให้คนทั้งหลายมีความเข้าใจผิดว่าคำสอนของเราเข้ากันได้กับของเขา ถือว่าเป็นอันเดียวกัน ลัทธิเหล่านั้น ก็จะไม่รู้คุณค่าคำสอนของเราตถาคตแต่อย่างใด มนุษย์อย่างนี้ก็จะมี ในเมื่อเราตถาคตนิพพานไปแล้วและก็จะมีลัทธิต่างๆมาอวดอ้างว่าเป็นศาสนาเป็นจำนวนมาก คำทำนายนี้ก็จะเกิดขึ้นภายภาคหน้า สุบินนิมิตข้อที่ 8 พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงสุบินนิมิตเห็นโอ่งน้ำใหญ่และโอ่งน้ำเล็ก ตั้งอยู่ในที่แห่งเดียวกัน แล้วมีคนทั้งหลายแย่งกันตักน้ำใส่แต่โอ่งใหญ่จนล้นเหลือส่วนโอ่งเล็กๆน้อยๆนั้นไม่มีใครตักใส่เลย พระตถาคตได้ทำนายทายทักว่าอนาคตต่อไปภายภาคหน้าโน้นจะมีคนทำบุญโดยเลือกหน้าพระองค์ที่มีอายุและพรรษามากมียศถาบรรดาศักดิ์ในตำแหน่งต่างๆจะมีคนให้ความสนใจพากันถวายเครื่องไทยทานเป็นจำนวนมากล้วนแล้วแต่เป็นของดีมีค่ามีราคาข้าวปลาอาหารปิ่นโต ขนาดใหญ่ ตั้งต่อหน้าจนเหลือเฟือส่วนพระเล็กๆน้อยๆนั่งอยู่รอบข้างไม่มีใครคิดถวายอะไรเลยมีแต่นั่งดูเหตุการณ์อย่างนี้ก็จะเกิดขึ้นกับภายภาคหน้าโน้น สุบินนิมิตข้อที่ 9 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินนิมิตเห็นสระน้ำขนาดใหญ่ ข้างในสระ ล้อมรอบน้ำใสสะอาด ในกลางสระ ขุ่นตม แล้วมีสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่พากันแย่งชิงกินน้ำในสระที่ขุ่นตมกันทั้งหมดส่วนน้ำรอบนอกที่ใสสะอาดเยือกเย็นนั้นไม่มีสัตว์ตัวใดอยากจะกินเลย พระตถาคตได้ทำนายทายทักว่าอนาคตต่อไปภายภาคหน้าโน้น คนจะมีความโลภความอยากความได้ ไม่อิ่มไม่พอในเงินทองมากขึ้น การงานที่สะอาดบริสุทธิ์และสุจริตไม่อยากจะทำ ถือว่าได้เงินเดือนน้อย ร่ำรวยช้าไม่พอกับความโลภความอยากของตัวเอง จึงได้ลงสมัครเข้ามาในสภาสันติบาล เพื่อจะมีอำนาจในการบริหารเงิน บริหารงานแผ่นดิน ได้อย่างเต็มที่ใช้อุบายวิธีอันมีเล่ห์เหลี่ยมทุจริตคิดมิชอบในเงินของแผ่นดิน มือใครยาวสาวได้สาวเอา จะได้เงินมาด้วยวิธีสกปรกอย่างใด จะไม่มีความละอายแก่ใจตัวเอง ขอให้ได้เงินก้อนโตมาเป็น พอใจ ลักษณะนี้ก็จะเกิดกันทั่วโลก มีทั่วทุกประเทศเขตแดน และก็จะเพิ่มขึ้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เหตุการณ์เหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นกับภายภาคหน้าโน้น สุบินนิมิตข้อที่ 10 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินนิมิตเห็นหม้อหุงข้าว อีกข้างหนึ่งสุก อีกข้างหนึ่งดิบ อีกข้างหนึ่งสุกสุกดิบดิบ พระตถาคตได้ทำนายทายทักว่าอนาคตต่อไปภายภาคหน้าโน้น คนในโลกนี้จะมีความเห็นแตกต่างกัน กลุ่มหนึ่งจะมีความเชื่อว่าเราตถาคตเป็นที่พึ่งที่เคารพจริง พระธรรมคำสอนของเราตถาคต เป็นสวากขาตธรรม เมื่อนำไปปฏิบัติให้ถึงที่สุดแล้วก็จะพ้นจากทุกข์ได้จริง เชื่อว่ามีมรรคผลมีนิพพานจริง นรกสวรรค์มีจริง กรรมดีกรรมชั่วมีจริง ผลแก่บุคคลที่กระทำจริง ตายแล้วยังมีกิเลสตัณหาอยู่ เชื่อว่าได้มาเกิดใหม่ อีกกลุ่มหนึ่งยังไม่แน่ใจว่ามรรคผลนิพพานในยุคนี้สมัยนี้มีจริงหรือไม่ เพราะพระพุทธศาสนาได้ล่วงเลยไปนาน พระธรรมคำสอนของเราตถาคตมีความสมบูรณ์อยู่หรือไม่ พระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ได้รับ ผลนิพพานในยุคนี้มีจริงหรือไม่ มีแต่ความสงสัยรังเลไม่แน่ใจ อีกกลุ่มหนึ่งปฏิเสธว่ามรรคผลนิพพานไม่มี นรกสวรรค์ไม่มี ทำดีทำชั่วไม่ได้ผล ภายในชาติหน้า ตายแล้วไม่ได้เกิดใหม่แต่อย่างใด ในช่วงปลายพระพุทธศาสนาโน้น คนจะเกิดมีมัจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิดเป็นชอบ ชอบเป็นผิด เหตุการณ์อย่างนี้ก็จะเกิดขึ้นกับภายภาคหน้าโน้น สุบินนิมิตข้อที่ 11 พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงสุบินนิมิตเห็นคนพวกหนึ่ง เอาแก่นจันแดงที่มีค่ามีราคาแพงไปแลกกับนมเปรี้ยวหม้อเดียว ซึ่งไม่สมราคา พระตถาคตได้ทำนายทายทักว่าอนาคตต่อไปภายภาคหน้าโน้น คนพวกนี้จะเอาพระธรรมคำสอนของเราตถาคตไปแลกเป็นเงินตา จะเขียนเป็นตำราเพื่อเอามาจำหน่ายขายกิน หารายได้เพื่อเลี้ยงชีวิต เอาพระธรรมคำสอนของเราตถาคต ทำเป็นการแสดงแต่งกรเพื่อผลประโยชน์ในการเทศแสดงธรรม เพื่อเห็นแก่ค่าจ้างรางวัล อันเป็นอามิตรไม่สมค่าราคากันเลย สิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นกับภายภาคหน้าโน้น สุบินนิมิตข้อที่ 12 พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงสุบินนิมิตเห็นน้ำเต้าเปล่ากลวงใน ตามธรรมดาแล้วจะลอยอยู่บนน้ำ แต่น้ำเต้าเปล่านี้กลับดิ่งจมลงไปในน้ำเสีย พระตถาคตได้ทำนายทายทักว่า อนาคตต่อไปภายภาคหน้าโน้น คนดีมีความรู้ดี สติปัญญาดี มีความรอบรู้ มีความฉลาด มีความสามารถ มีทั้งพระและฆราวาสจะไม่ได้รับความยกย่องเชิดชูในสังคม จะถูกขัดขวางจากกลุ่มคนพาลสันดานชั่วอยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นฆราวาสก็จะไม่มีโอกาสได้ทำงานการบริหารประเทศชาติบ้านเมือง คนมีความรู้สามารถมีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่มีโอกาสได้รับเลือกตั้งเข้ามาในสภาสันติบาล หรือได้รับเลือกเข้ามาแล้วก็จะไม่มีโอกาสได้ทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างเต็มที่ จะมีกลุ่มนายทุนทุจริตคิดมิชอบ เพื่อหวังผลประโยชน์ต่างๆ เบียดสีให้ตกเก้าอี้ไปในสายตาของกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้ จะมองเห็นคนดีๆว่าเป็นการกินีของเขา ไม่ยอมที่จะเข้าไปรู้เห็นความทุจริต คิดมิชอบของตน คนดีๆจึงไม่มีในสังคมนี้เลย ถ้าเป็นนักบวชก็จะเป็นลักษณะเช่นเดียวกัน ท่านองค์ใดมีใจบริสุทธิ์ผุดผ่อง พระธรรมวินัยมีความรู้ดี ปฏิบัติชอบต่อมรรคผลนิพพาน ท่านเหล่านั้นจะไม่มีใครให้ความสนใจ ไม่อยากเข้าใกล้ ไม่อยากฟังธรรม จะมองเห็นว่าเป็นพระคำคล้าสมัย ไม่เกิดศรัทธา ไม่อยู่ในสายตาของเขาแต่อย่างใด เพราะใจไม่มีความเคารพเชื่อถือในท่านเหล่านั้น แม้แต่จะแบ่งปันปัจจัยทั้งสี่ที่มีอยู่อย่างเหลือเฟือก็ไม่เต็มใจ ถึงจะถวายให้ก็นิดหน่อยพอเป็นพิธีเท่านั้น ท่านเหล่านี้จึงมีชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบาก ใครก็ไม่อยากจะบวชเป็นพระลักษณะนี้ในที่สุดพระดีๆมีคุณธรรมก็จะคอยหมดไปในศาสนาของเราตถาคต เรื่องแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นกับภายภาคหน้าโน้น สุบินนิมิตข้อที่ 13 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินนิมิตเห็นก้อนศิลา แท่งขนาดใหญ่เท่าเรือลอยอยู่บนผิวน้ำเหมือนกับเรือสำเภาเปล่า ตามธรรมดาแล้วก้อนศิลาจะจมอยู่ใต้น้ำ แต่ก้อนศิลานี้กลับลอยอยู่บนผิวน้ำ พระตถาคตได้ทำนายทายทักว่า อนาคตต่อไปภายภาคหน้าโน้น คนพาลสันดานชั่ว คนทุศีล คนทุธรรม คนขี้โกง คนหัวประจบสอพอ คนทุจริตคิดไม่ชอบ คนไม่มีความละอาย จะได้เป็นที่ยกย่องเชิดชูในสังคม เป็นผู้มีบทบาท อำนาจ มีชื่อ มีเสียง มีเกียรติยศ มีพวกพ้องบริวารมาก ถ้าเป็นฆราวาสก็จะมีแต่ผู้คนเชิดหน้าชูตา ไปไหนมาไหน มีแต่คนเคารพยำเกรง มีฝูงชนให้การต้อนรับเป็นอย่างมาก เหตุการณ์อย่างนี้ก็จะเกิดขึ้นกับภายภาคหน้าโน้น สุบินนิมิตข้อที่ 14 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินนิมิต เห็นเขียดน้อยไล่กินงูเห่าตัวมหึมา เมื่อไล่ทันก็จะโดนคาบกลืนกินทันที พระตถาคตได้ทำนายทายทักว่า อนาคตต่อไปภายภาคหน้าโน้น นักบวชองค์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง มีคำพูดเป็นวาทศิลป์ เคยเผยแพร่ศาสนา แสดงธรรม มีบทบาทในสังคม มีประชาชนให้ความเคารพเชื่อถือเป็นอย่างมาก ได้รับราบยศสรรเสริญจนลืมตัว ไม่มีสติ ไม่มีปัญญา รักษาใจ ไม่มีความฉลาด จึงขาดความสำรวม ตาหูจมูก ลิ้น กาย และใจ ปล่อยให้ไปสัมผัสในรูปเสียงกลิ่นรส จึงทำให้เกิดอันธารมณ์ คืออารมณ์แห่งความรัก ความใคร่ในกามคุณ มีความกำหนัดย้อมใจ นางเขียดน้อย สตรี ได้มองเห็นช่องโหว่ จึงวางแผน หว่านล้อมด้วยมารยานานาประการ มีคำหวานอันเยินยอ เหมือนน้ำอ้อยน้ำตาล ชโลมหัวใจงูเห่า จนหน้ามืดตาลาย หายใจไม่เต็มปอด อีนางเขียดน้อยก็ได้จังหวะก็กระโดดคาบกลืนกินทันที สุบินนิมิตข้อที่ 15 พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงสุบินนิมิต เห็นหงส์สีทองทั้งหลาย ไปถูกอีกาล้อมรอบ อีกาไปไหนฝูงหงส์สีทองทั้งหลาย ก็จะห้อมล้อมเป็นบริวาร พระตถาคตได้ทำนายทายทักว่า อนาคตต่อไปภายภาคหน้าโน้น พระเณรผู้บวชใหม่ ใจยังมีความบริสุทธิ์อยู่ในศีลและในธรรม จะห้อมล้อมพระที่ทุรศีลทุรธรรม จะยกให้เป็นครูอาจารย์ เพื่อเคารพกราบไหว้อย่างเหลือเชื่อ อีกาฉลาดมีเล่ห์เหลี่ยม ในการหาอาหาร ฉันใด พระทุรศีลทุรธรรมเหล่านี้ก็ฉลาด มีเล่ห์เหลี่ยมในการหาลาภสักการะ ได้ฉันนั้น และแบ่งลาภสักการะ ให้แก่หงส์เล็กหงส์ใหญ่ ได้อย่างทั่วถึง ฝูงหงส์ทั้งหลายจึงให้ความสำคัญในอีกาเป็นอย่างมาก ในยุคต่อไปช่วงปลายศาสนาโน้น การเปลี่ยนแปลงไปในสังคมและสมณะก็จะเป็นอย่างนี้ พระที่ทุรศีลทุรธรรมจะเพิ่มมากขึ้น พระเณรที่ขาดการศึกษาจะไม่รู้ธรรมวินัย ไม่เข้าใจว่าอะไรควร อะไรไม่ควร อะไรผิดศีล อะไรผิดธรรม จะไม่รู้หน้าที่ของตน เพียงบวชกันตามประเพณีเท่านั้น เหตุการณ์อย่างนี้ก็จะเกิดขึ้นกับภายภาคหน้าโน้น สุบินนิมิตข้อที่ 16 พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงสุบินนิมิตเห็นฝูงแพะทั้งหลาย พากันไล่จับเสือมาเป็นอาหาร พากันเคี้ยวกินกันอย่างอร็ดอร่อย พระตถาคตได้ทำนายทายทักว่าอนาคตต่อไปภายภาคหน้าโน้น ประชาชนทั้งหลายไม่พอใจกับการ ปกครองแบบราชาธิปไตย จึงพากันจับกลุ่มเพื่อเรียกร้องต่อต้านการปกครองของพระราชา ให้ได้มาซึ่งการปกครองแบบประชาธิปไตย ให้พระราชาลดบทบาท ลดอำนาจลงอยู่ในการปกครองภายใต้กฎหมายเท่าเทียมกัน เมื่อพระราชาไม่ยินยอม ก็จะพากันปฏิวัติรัฐประหารยึดอำนาจ ให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชน ถ้าพระราชาองค์ใดขัดขืน ก็รบร้างพระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุขของประเทศนั้นๆ พร้อมด้วยพระราชวงศ์ให้หมดไปจากประเทศนั้นเสีย มีบางประเทศที่พระราชายินยอม ตามคำขอร้องของประชาชน ยอมลงจากอำนาจเดิมคือราชาธิปไตย ประชาราษฎรในบ้านเมืองนั้นก็จะพากัน ให้ความเคารพเชื่อถือในพระองค์พระมหากษัตริย์ พากันยกย่องเชิดชูพระราชวงศ์ นั้นจนสุดชีวิต เพื่อให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร เป็นสมมุติเทพกราบไหว้เทิดทูน ให้เป็นศูนย์รวมน้ำใจของประเทศนั้นๆ ตลอดไป สิ้นกาลและนานเทอญ เหตุการณ์แบบนี้ก็จะเกิดขึ้นกับภายภาคหน้าโน้น
ก็จบไปแล้วนะครับ พุทธทำนาย 16 ประการ ของพระตถาคตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทำนายทายทักสุบินนิมิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล อาจารย์ธรรม ขอฝากให้ข้อคิด กัลยาณมิตรทุกท่าน
ทุกท่านได้ฟังแล้ว ขอให้ทุกท่านคิดวิเคราะห์ว่าตรงไหมครับ ทุกวันนี้เป็นอย่างไร เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นจริงไหม อาจารย์ธรรมขอให้กัลยาณมิตรทุกท่าน อยู่ในศีลอยู่ในธรรม เจริญภาวนาศีลห้าอย่าได้ขาด ต่อไปไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น ขอให้เรายึดถือคำสอนของพระตถาคตของเรา องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งทางจิตทางใจ ให้ใจเราขาว ใจเราสะอาด ใจเราบริสุทธิ์เป็นพอ วันนี้อาจารย์ธรรมขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับกับสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านครับ สวัสดีครับ